จะนอนละ แต่พอดี นั่งดูอยู่ เมื่อกี้ขึ้นไปข้างบนมา <coughs> ขึ้นไปข้างบนมาค่ะ ไปดูซิว่า <coughs> ไปดูซิว่า <coughs> รวมไทยสร้างชาติ ร่วมกับ ร่วมกับเพื่อไทยใช่ไหม ดีมาก แต่เอาประชาธิปัตย์ไปด้วยได้ไหม เพราะว่าฉันเขียนไว้สองพรรคนะ ที่จะได้เป็นรัฐบาลอยู่ด้วยกันยั่งยืนเลยครบสี่ปีเลย รวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์ แต่ทักษิณฉันรู้นะคุณฟังฉันอยู่ แต่ให้คุณเศรษฐาเป็นไม่ได้นะ ต้องให้คุณวีรพันธ์เป็นนายกอะฟังนะ ฉันเพิ่งขึ้นไปดูเดี๋ยวนี้เอง คุณไม่เชื่อฉันนะ พังจำไว้เลยนะทักษิณจำไว้ ถ้าจะให้เป็นคือให้คุณวีรพันธ์เป็นนายกฮะตอนนี้ถูกต้องแล้วที่เอารวมไทยสร้างชาติมาอยู่ด้วย แต่ต้องเอาประชาธิปัตย์มาด้วย เพราะว่าคู่บารมีกัน เพราะฉันไปเขียนไว้ข้างบน คือไฟของประชาธิปัตย์ไม่ยอมดับเลย อืม ให้เอาประชาธิปัตย์มาด้วยได้ไหม เอามาทั้งหมดนั่นแหละอืม เชื่อฉันนะ เชื่อฉัน ถ้าไม่เชื่อพัง เอา เอาใครเป็นก็ไม่ได้ ให้คุณวีรพันธ์เป็น ให้เอาประชาธิปัตย์มาด้วย เพราะว่าคุณวีรพันธ์ก็มาจากประชาธิปัตย์ใช่ไหมเพราะว่าฉันเขียนไว้ข้างบนประชาธิปัตย์กับรวมไทยสร้างชาติ ถ้าคุณไม่เอาสองพรรคนี้มานะ เจ๊ง ใครก็เป็นไม่ได้ จำมองหน้าฉันนี่ ฉันเพิ่งลงมาเดี๋ยวนี้เอง ถ้าเอารวมไทยสร้างชาติมา เอาประชาธิปัตย์ไป ไปรวมกัน โอเค จำคำฉันไว้ ถึงคุณจะเปลี่ยนใครก็ไม่ได้ เอารวมไทยสร้างชาติไป ถูกต้องแล้ว ต้องเอาประชาธิปัตย์ไปด้วย เพราะฉันไปเขียนไว้ว่าประชาธิปัตย์กับรวมไทยสร้างชาติเข้าใจแต่ที่จริงแล้วประชาธิปัตย์อะถ้าคุณอภิสิทธิ์ได้ยิ่งดี แต่คุณอภิสิทธิ์คงไม่ไปกับพวกคุณ เข้าใจไหมแต่ตอนเนี้ย คุณจุรินทร์ก็ได้นะ ไม่เป็นไร ดวงคุณจุรินทร์ก็ดีมากๆเลย แต่ของท่านวีรพันธ์เนี่ย เกิดกุมภาเศรษฐาก็เกิดกุมภาไปกันไม่ได้ ต้องคนใดคนหนึ่งที่มีมีบารมีที่สุดคือคุณวีรพันธ์ คุณเศรษฐาเป็นไม่ได้เลย พังกับพัง ไปดูเจ้า ไปดูหมอที่ไหนก็ไป แต่ฉันดูให้มันเป๊ะ คุณวีรพันธ์เป็นนายก แต่ต้องเอาพรรคประชาธิปัตย์ไปด้วย เพราะว่าฉันไปเขียนไว้ โอเคนะทักษิณจำไว้นะจำคำฉันไว้นะ คุณได้กลับบ้านแน่ๆ ไม่ต้องห่วง โอเค